บิดฉีดหอม โอโดริ All Day Spray สเปรย์ดับกลิ่น พกพาดับกลิ่น สาม ดี ล็อก พร้อมกำจัดกลิ่นทันที เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่กลบกลิ่นน้ำหอมเดิม ขจัดกลิ่นอยู่หมัดต้องโอโดริ มาร์คที่ช่วยขจัดสิวเสี้ยนและขนเล็กๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งให้ความรู้สึกสบายและไม่ระคายเคืองผิว มาร์กหน้าช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนและสะอาดขึ้นหลังการใช้ นอกจากนี้มาร์กหน้าตัวนี้ยังเนื้อสัมผัสนุ่มนวลและไม่ทำให้ผิวแห้ง ลองใช้ดูค่ะ ทาไว้หลังจากนั้นทิ้งไว้ให้แห้งแล้วดึงออก ช่วยกระชับรูขุมขน ขจัดสิวเสี้ยน เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวมันหรือผิวผสม เพื่อช่วยควบคุมความเปล่งปลั่งและรักษาผิวให้สมดุล
อ่อนโยนต่อผิว นุ่มและยืดหยุ่น จากเยื่อไม้บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็คใหญ่คุ้มค่ามากๆ Lover Hands กระดาษทิชชู่ ห้า ชั้น ทั้งหนาและก็นุ่ม ซึมซับได้ดี มีขนาดใหญ่ เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย คุณแม่บ้านทุกคนต้องมียี่ห้อนี้ติดบ้านนะคะ จัดเลยค่ะ
น้องแมวบ้านเราหลงมากๆเลยค่ะ เพราะว่า Cat Taste คิดมาแล้วให้แมว love สูตรทูน่าในน้ำเกรวี่แบบซอง คละรส มีสี่รสด้วยกันค่ะ คือรสทูน่า ทูน่าไก่ ทูน่าปลาชิระสุ และทูน่าปลาแซลมอน ถูกใจแมวขี้เบื่อบ้านเรามากๆ วันนี้ถึงคิวทูน่าปลาแซลมอน ผลิตจากวัตถุดิบชั้นดีเกรด Japanese Quality คุณภาพคับจานระดับ Human Grade ไม่เติมโซเดียม grain free ไร้ส่วนผสมของธัญพืช ไม่แพ้แน่นอน ไร้สารกันบูด ปลอดภัย อร่อยและดีต่อสุขภาพ น้องแมวทานเกลี้ยง คนเลี้ยงใจฟู Cat Taste